เรียนถามท่านอาจารย์อนุสรณ์นะคะว่าในมุมมองทางด้านเศรษฐกิจ อยากให้อาจารย์อนุสรณ์เล่าให้ฟังค่ะว่าความเชื่อมโยงแนวคิดสันติภาพของอาจารย์ปรีดีเนี่ยนะคะกับมุมมองทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันในเรื่องไหนบ้างเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณท่านอาจารย์เคสนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ กับสันติภาพและสงครามเนี่ย มีความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งมันก็มี งานวิจัยและงานทางวิชาการที่ยืนยันด้วย คือเวลาที่มันจะเกิดสงครามใหญ่เนี่ย มันจะเกิดสภาวะที่มันมีวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ แล้วสงครามก็นำมาสู่วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ ถ้าเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเนี่ย จะเห็นได้ชัดว่า ช่วงเวลาไหนที่ โลกเนี่ยมีสันติ เศรษฐกิจจะรุ่งเรืองและผู้คนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี แต่ช่วงเวลาไหนที่มันมีความขัดแย้งทางการเมืองรุนแรงมีสงครามเนี่ย ในที่สุดมันจะเกิด สงครามอีกรอบหนึ่ง แล้วเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ มุสโสลินี หรือนายพลโตโจเนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นบนสุญญากาศ คนที่มี ลักษณะแบบนี้ แล้วสามารถขึ้นมาเป็นผู้นำได้เนี่ย มันมีสภาวะบางอย่าง ซึ่งสภาวะบางอย่างนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ ปัญหาทางสังคมและปัญหาทางเศรษฐกิจ เราคงไม่ไปโทษชาวเยอรมันที่ทำไมถึงเลือกพรรคนาซี เราคงไปโทษแบบนั้นไม่ได้ทีเดียวเพราะว่า มันมีสภาวะบางอย่างที่ทำให้คนจำนวนมากเนี่ย ขาดซึ่งสติปัญญาขาดซึ่ง ความคิดที่ถูกต้อง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ ผมยืนยัน ตามที่ท่านอาจารย์เคสได้ ได้กรุณาถาม ทีนี้เนื่องจากว่าการบรรยายในวันนี้ผมได้เตรียมเอกสารประกอบการบรรยายมา แล้วก็อยากจะ นำเสนอข้อมูลเป็นขั้นๆเพื่อ ท่านจะได้เห็นความเชื่อมโยงระหว่าง แนวคิดสันติภาพของท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ซึ่ง ท่านอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ก็ได้กรุณาได้พูด และได้ ชี้แจงไปบางส่วน ซึ่งผมจะขยายความเพิ่มเติม นะครับเดี๋ยวผมขอเอกสารประกอบการบรรยายนิดหนึ่งครับ คือประเด็นแรกที่ผมอยากจะพูดเลยนะฮะ งานวันนี้เป็นงานสันติภาพถูกไหมฮะ งานวันสันติภาพไทยเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่อง กับขบวนการเสรีไทย ซึ่งขบวนการเสรีไทยเนี่ยมันเป็นขบวนการที่หลอมรวม คนทุกชนชั้นนะฮะ คือตั้งแต่สามัญชนจนถึงเจ้านาย พระนางเจ้ารำไพพรรณีรัชกาลที่เจ็ด ท่านชิ้น หลายคนเป็นเจ้านาย รวมทั้งสามัญชนอย่างดร.ป๋วยอึ้งภากร แล้วก็มีสามัญชนมากมายที่สละ ชีวิตสละความสุขสบายส่วนตัวในการเข้าร่วมขบวนการนี้ ทีนี้เวลาพิจารณาขบวนการเนี่ย เราก็มักจะพิจารณาว่าก็ก็เป็นเป็นขบวนการที่ ต่อสู้เพื่อเอกราช ต่อสู้เพื่ออธิปไตย ต่อสู้กับความไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลที่ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร แล้วไปเข้าร่วมกับฝ่ายซึ่ง มองว่าไม่เป็นธรรมเพราะว่าไปลุกลานประเทศอื่น แล้วแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่สันติวิธีแบบ ขบวนการของมหาตมะคานธีสิ เพราะเพราะต้องการต่อสู้ แต่ถ้ามองให้ลึกเนี่ย เราจะเห็นว่าขบวนการเนี่ยเป็นขบวนการเพื่อสันติภาพ ในขณะเดียวกัน เพราะเวลาเราสร้างสันติภาพเนี่ย มัน มีหลายวิธีการ สิ่งที่อาจารย์ปรีดีทำเนี่ยคือต้องการให้เกิดสันติภาวะ สันติภาวะ คือไม่เห็นด้วยกับกับคนที่ลุกลานไม่เห็นด้วยกับการ การยึดครอง ที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้ากรณี ขบวนการอหิงสาของมหาตมะคานธี ตอนต่อสู้เพื่อเอกราชของอินเดียเนี่ย อันนั้นคือสันติวิธีเลย หรือขบวนการการต่อสู้ของดรมาร์ตินลูเทอร์คิง เพื่อ สิทธิของคนผิวสีคนผิวดำเนี่ยอันนั้น สันติวิธี ขบวนการเสรีไทยต้องการให้เกิดสันติภาวะ ซึ่งเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการสร้างสันติภาพ แล้วการหลอมรวมคนซึ่งอยู่ทุกชนชั้นเนี่ย ซึ่งเดิมเนี่ยหลายคนก็มีความขัดแย้งกันนะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่า ประเทศไทยหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าเนี่ย มันไม่ได้สงบเท่าไหร่นะครับ เพราะมันมี counter revolution Revolution People Revolution เนี่ย การอภิวัตโดยคณะราษฎรการอภิวัตโดยขบวนการของประชาชนเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันถูกโต้กลับตลอดเวลา เราจึงเห็นมีการกบฏมีการรัฐประหารอยู่ มันไม่ได้สงบ แต่ขบวนการเสรีไทยเนี่ยได้หลอมรวมคนที่มีอุดมการณ์อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเชื่อมั่นในเรื่องอธิปไตย เชื่อมั่นในความเท่าเทียมเชื่อมั่นในเรื่องประชาธิปไตย เชื่อมั่นในเรื่องเอกราช อันนี้เป็นจุดสำคัญ ทีนี้ถามว่าท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ย มีแนวคิดเรื่องสันติภาพเนี่ย แล้วมีวิสัยทัศน์เรื่องสันติภาพเนี่ย ก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง เหมือนเรานั่งมาคุยกันวันนี้ มันเกิดความขัดแย้งในช่องแคบไต้หวัน เกิดระบอบปูตินรัสเซียบุก ยูเครน นี่มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม แล้วเราแสดงเจตนารมณ์ว่าเราไม่เห็นด้วยกับความขัดแย้งที่จะก่อให้เกิดสงคราม จุดยืนเราคือสันติภาพท่านอาจารย์ปรีดีก็ทำเช่นนั้น และทำมากกว่าเราเยอะเพราะอะไร เพราะท่านอยู่ในตำแหน่งที่จะทำได้ ในฐานะรัฐมนตรีคลัง ท่านเห็นแล้วว่าโลกนี้มีปัญหาแน่และจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สองแน่ เพราะมันมีการลุกลานตั้งแต่ ญี่ปุ่นบุกแมนจูเรีย เพราะปัญหาทางเศรษฐกิจต้องการขยายดินแดนต้องหาทรัพยากร เยอรมันภายใต้ระบอบฮิตเลอร์ บุกโปแลนด์ บุกดินแดนซึ่ง มีคนเชื้อสายเยอรมันอยู่เยอะ แต่มันถูก ถูกแบ่งประเทศออกไปเพราะว่าเนื่องจากเยอรมันแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้เกิดสงครามนะเพราะว่าเวลาเวลาต่อสู้กันเนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย คือคนแพ้เนี่ยมันถูกถูกกดขี่ถูกเอาเปรียบหนัก จากสนธิสัญญาแวร์ซาย นี่คือปฏิญาโต้กลับ มันจึงเป็นบทเรียนให้ว่าทำไมเนี่ย เราต้องสร้างองค์การสหประชาชาติ ที่เวลาหลังสงครามแล้วเนี่ยไม่ใช่ไปไปเอาเปรียบไปกดขี่เขาอีก นะผู้แพ้สงครามต้องได้รับการฟื้นฟู นี่คือปัญหาอีกอันหนึ่งแล้วอาจารย์ปรีดีเห็นตรงนี้ตอนที่ก่อนเกิดสงครามโลกที่สองจึงอำนวยการสร้างภาพยนตร์พระเจ้าช้างเผือก เพราะเห็นการขยายตัวของลัทธิเผด็จการทหาร แล้วหนังพระเจ้าช้างเผือกนี่ไม่ได้ฉายแค่เมืองไทยนะครับ ไปฉายที่ลอนดอนไปฉายที่นิวยอร์ก นี่คือความคิดวิสัยทัศน์ที่ ที่แหลมคมแล้วก็กว้างไกลมากว่านี่คือเป็นการประกาศเจตนารมณ์ว่าประเทศไทยรักสันติภาพนะ อันนี้มีบทเรียนอะไรสำหรับคนไทยในปัจจุบัน ว่า ท่านท่านพลโทพงศกรเนี่ยได้เสนอไปแล้วว่า ไทยควรจะวางตัวเป็นกลาง ถูกไหม นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดภายใต้ความขัดแย้งเราต้องวางตัวเป็นกลาง แต่ผมเสนอไปอีกขั้นหนึ่งว่าแค่วางตัวเป็นกลางไม่พอ เราต้องส่งออกความคิดสันติภาพ เราต้องส่งออกความคิดที่ยึดมั่นในสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย การส่งออกเนี่ยไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเกิดปัญหานะครับ การส่งออกเนี่ย ใช้ข้อมูลข่าวสาร ใช้ความรู้ว่าสิ่งนี้ต่างหากที่จะทำให้อาเซียนอยู่ร่วมกันอย่างสันติและมีเสถียรภาพ เราจะยอมปล่อยให้รัฐบาลเผด็จการทหารพม่าเนี่ยไล่ยิงผู้คนของเขาเหรอครับ เราต้องบอกเพื่อนเราสิครับเราไม่อาจารย์สุรักษ์อาจจะบอกว่าไม่ใช่เพื่อนแบบนี้ ใช่ไหมเผด็จการทหารพม่าเราต้องบอกรัฐบาลเผด็จการทหารพม่าว่าอย่าทำแบบนี้ เส้นทางที่ถูกต้องคือคุณต้องคืนอำนาจให้ประชาชน คุณต้องจัดให้มีการเลือกตั้งและฟื้นฟูประชาธิปไตยขึ้นมานี่คือทางออกของการที่จะแก้ปัญหาอย่างแท้จริง ทีนี้ประเด็นที่อยากจะพูดต่อก็คือว่า ท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยเป็นผู้นำทางการเมืองถูกไหมฮะ ทีนี้ผู้นำการเมืองโดยทั่วไปเนี่ย ก็จะมีมิติความเป็นผู้นำทางการเมือง ด้านเดียว แต่อาจารย์ปรีดีมีความต่างก็คืออาจารย์ปรีดีเป็นผู้ที่ศึกษาพุทธศาสนา ปรัชญาของพุทธหรือหลักธรรมของศาสนาพุทธเนี่ย สารณียธรรมหกเนี่ย อันเนี้ยคือหลักการสร้างสันติภาพที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะว่าในสารณียธรรมหกเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่อง การมีเมตตา ทางกายวาจาใจเท่านั้น แต่พูดถึง สาธารณโภคี สาธารณโภคีคืออะไรคือรัฐสวัสดิการ สาธารณโภคีนี่คือรัฐสวัสดิการคือคุณมีอะไรคุณต้องแบ่งปันคนอื่นมีความเป็นธรรม ศีลลาสามัญญาตา ศีลลาสามัญญาตาคืออะไร คือทุกคนต้องอยู่ภายใต้ศีลภายใต้กฎระเบียบ ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรมและถามว่าประเทศไทยนี่กี่มาตรฐานครับ แล้วถามว่าถ้าเป็นแบบนี้ มันจะสงบไหม คุณเห็นต่างจับยัดติดคุก ดีนะครับ ที่ท่านอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ แปดสิบเก้า ปีแล้วไปช่วยเด็กๆ อย่างน้อยเนี่ยคนมีอำนาจจะได้สติบ้าง ว่าทำแบบนี้ไม่ได้แค่ความเห็นต่างเนี่ยทำไมต้องยัดคดีให้เขา อันนี้ไม่ถูก แล้วมันยังมีเรื่องอื่นๆอีกที่ ผมคิดว่าท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ย มีทั้งความเป็นผู้นำทางการเมืองและเข้าใจพุทธปรัชญา เพราะการจะสร้างสันติภาพได้อย่างแท้จริงเนี่ยมันสร้างแค่ภายนอกไม่ได้ มันต้องสร้างที่ภายในเพราะสันติภาพจริงๆอยู่ที่ใจของเราครับ คือถ้าใจเรา มีสันติ เราจะไม่เบียดเบียนเราจะไม่ลุกลานคนอื่นและสิ่งนี้จะต้องมีอยู่ในผู้นำทุกคนให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยอุดมคติใช่ไหมอาจารย์อนุสรณ์ใช่ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะให้ทุกคนเนี่ย มี จิตใจมีคุณธรรมอยู่ในจิตใจโดยเฉพาะคนเป็นผู้นำทางการเมืองยิ่งถ้าเป็นระบอบเผด็จการยิ่งยากเพราะมันไม่มีตรวจสอบถ่วงดุล แต่ถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเราสร้างกลไกไง ท่านพลโทพงศกรพูดไปแล้วอยู่เป็นวาระ ใครที่มีอำนาจเนี่ยต่อให้เป็นคนดียังไงนะฮะอยู่ไปนานๆลากงอกทุกคน เพราะทุกคนมันมีกิเลสหมด ฉะนั้นมันต้องมีระบบตรวจสอบถึงเวลาคุณต้องไปต้องตรวจสอบต้องเป็นแบบนั้นครับมันถึงจะทำให้ดีขึ้น นะครับ ทีนี้ก็จะมาสู่ประเด็นที่ท่านอาจารย์เคสถามด้วยนะฮะเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งผมก็ได้พูดไปบางส่วนแล้ว นะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกหลายครั้งแต่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย คือปี หนึ่งเก้าสองเก้า Great Depression อันนี้มันเป็นผลจากความยากลำบากทางเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง บวกกับฟองสบู่แตกในสหรัฐอเมริกา ในประเทศที่สามารถดำรงรักษา ระบบการปกครองให้เป็นประชาธิปไตยและมีเสถียรภาพระดับหนึ่งเนี่ยปัญหามันไม่ลุกลาม แต่อย่างกรณีของอิตาลีกรณีของญี่ปุ่นเนี่ยกรณีของเยอรมันเนี่ย คนมันสวิงไงฮะ พอมันลำบากมากๆปุ๊บ พรรคนาซีซึ่งเสนอแนวคิดแบบสุดโต่งขวาจัดเนี่ยชนะการเลือกตั้ง อิตาลีมุสโสลินีลัทธิฟาสซิสต์ชนะการเลือกตั้ง ญี่ปุ่นเกิดลัทธิทหารนิยม นะฮะ ทีนี้ถามว่าวิกฤตอื่นๆเนี่ย มัน ถึงขั้นทำให้เกิดสงครามใหญ่ไหม ในช่วงที่ผ่านมายังไม่เกิด เพราะอะไรเพราะโลกเนี่ยได้เรียนรู้และบทเรียนจากหนึ่งเก้าสองเก้าแล้ว ว่าจะจัดการยังไง แล้วเรามีองค์การสหประชาชาติ แต่ไม่ได้หมายความว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นหลังโควิด สิบเก้า วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจาก การบุก ยูเครนของรัสเซียและทำให้ราคาอาหารแพงมาก ทำให้ราคาน้ำมันแพงมากเนี่ยจะไม่ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามนะ ไม่มีหลักประกันอะไร ถ้าเราไม่ นำเสนอในบางสิ่งบางอย่างที่จะแก้ปัญหาซึ่ง ผมขอเสนอแนวความคิดเรื่อง รัฐบาลโลก นะฮะ ซึ่งข้อมูลบางอย่างเนี่ยเรามีเวลาไม่พอแต่ว่าท่านทั้งหลายซึ่ง สนใจที่อยู่ทางบ้านหรืออยู่ในห้องประชุมแห่งนี้เนี่ย สามารถที่จะขอที่สถาบันปรีดีได้นะผมได้ได้ได้มอบเอกสารให้แล้ว แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องปริ้นเป็นกระดาษก็ได้ก็ forward ให้ได้เลยนะฮะจะข้ามบางบาง บางส่วนไปคือถ้าเราสำรวจดูเนี่ย คือโลกเนี่ยมีมีสงคราม อยู่มากมายทั่วโลก แต่ไม่มีสงครามใหญ่ ยกเว้นกรณี รัสเซียยูเครนนั่นสงครามใหญ่ที่สุดละ มันเป็นสงครามกดขี่กันเองของแต่ละประเทศ แล้วก็เป็นเรื่อง civil war ปัญหาในซีเรียปัญหาในพม่าปัญหาในแอฟริกา เอธิโอเปีย ตะวันออกกลางอัฟกานิสถาน แต่ว่าหลายๆสงครามเนี่ยมันมีมหาอำนาจเข้าไปเกี่ยวข้อง คือมันเป็นสงครามตัวแทนด้วยในกรณีหลายสงครามนะฮะ ทีนี้ประเด็นมันก็คือว่า อันที่จะกระทบกับไทยและเอเชียมากที่สุดเนี่ยคือช่องแคบไต้หวัน แต่ท่านสีจิ้นผิงเนี่ย ท่านบอกชัดแล้วนี่ฮะ ว่าถ้าท่านจะรวมไต้หวันเนี่ย ท่านจะรวมด้วยกระบวนการ อย่างสันติ ฉะนั้นวิธีวิธีการของจีนก็คือการให้เกิดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการลงทุนที่มันแนบแน่นแนบแน่นแนบแน่นมากขึ้นมากขึ้น แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในไต้หวัน เพราะว่าพรรคก๊กมินตั๋งเนี่ยตอนนี้มีใจกับจีน อยากอยู่รวมกับจีนแต่ว่าต้องการเป็นอิสระ แต่ผมเนี่ยไม่เชื่อ ผู้นำแบบสีจิ้นผิงนัก เพราะอะไรเพราะสีจิ้นผิงไม่เหมือนเติ้งเสี่ยวผิง เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยขึ้นมามีอำนาจบอกผมอยู่สองวาระ จบแล้วส่งส่งส่งต่อให้คนอื่นแต่สีจิ้นผิงเนี่ยแก้ กฎหมาย เพื่อให้ตัวเองอยู่ นาน ทีนี้เราดูประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ย จีนเนี่ย เขาสร้างคล้ายๆ ความคิดหรือธรรมเนียมบางอย่างว่า คนที่จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่เนี่ยคุณต้อง unify ประเทศได้ ฉะนั้นผมคิดว่าผมอ่านความคิดของสีจิ้นผิงก็คือว่าเขาต้องการ unify กับไต้หวันให้ได้ ถ้าเขาเลือกที่จะ unify ผนวกรวมด้วยวิธีการทางการทหาร นี่คือหายนะของโลก และหายนะของจีนและสีจิ้นผิงด้วย แต่ถ้าเขาผนวกรวมด้วยวิธีทางการเมืองหรือทางเศรษฐกิจ ที่ให้คนไต้หวันตัดสินใจเองอะว่าจะอยู่กับจีนหรือไม่ แต่คนไต้หวันจำนวนหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่อยากอยู่ เพราะเขาไม่รู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นคนจีนแบบแผ่นดินใหญ่แล้ว ก็เหมือนคนอพยพจากยุโรปในยุคหนึ่งที่ไปตั้งอาณานิคมในสหรัฐอเมริกาเนี่ย พอเขาอยู่ไป เป็นร้อยปีเนี่ย วันหนึ่งเขาก็ลุกขึ้นมาประกาศเอกราชจากอังกฤษถูกไหมฮะ เพราะมันถูกแบ่งแยกไปแล้วคือมัน แต่จริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปโดยใช้แนวความคิดนะฮะ แนวความคิดที่ถูกต้องนะมนุษย์เป็นพี่น้องกันหมด คือไม่ว่าคุณจะเป็นชาติไหนเนี่ยคือคุณคือโฮโมเซเปียนหมด แล้วแบบแตกแยก ออกไปแค่นั้นเอง ใช้เวลาหลายพันปีคุณก็แยกเป็นชาตินู้นชาตินี้ จริงๆเรามาจากต้นกำเนิดเดียวกันหมดฉะนั้นมนุษย์เป็นพี่น้องกันหมด ทีนี้ผมอยากให้ดู ว่าแนวคิดของอาจารย์ปรีดีเนี่ย มันมีความสำคัญ ในหลายเรื่องซึ่งมันสามารถเอามาประยุกต์แก้ปัญหาในปัจจุบันได้ แนวคิดเรื่องมนุษยธรรมถ้าท่านไปอ่านงานเขียนของอาจารย์ปรีดีเนี่ยจะปรากฏอยู่โดยทั่วไป เรื่องพุทธปรัชญา แต่ว่าอันที่มันเป็นระบบเศรษฐกิจเป็นแนวคิดทางสังคมเป็นแนวคิดทางการเมืองเนี่ยคือ ภารดรภาพนิยม ซึ่งอันเนี้ยสถาบันปรีดีเนี่ยได้จัดปาฐกถาไปแล้วถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านไปค้นคว้าได้ เข้าใจว่าท่านอาจารย์ดอกเตอร์ฐาปนันท์ ได้กรุณามาปาฐกถาแล้วก็ทำหนังสือเป็นเล่ม ผมไม่ได้โฆษณาขายของนะฮะใครสนใจก็สั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ หรือถ้าไม่มีเงินก็มาขอได้เราแจกให้ฟรีอันนี้ต้องถามคุณปรีดีวิทย์ว่าแจกให้ฟรีได้หรือเปล่า นะ ต่อมาคือแนวความคิดสังคมนิยมวิทยาศาสตร์ประชาธิปไตย คนก็ไปโจมตีท่านอาจารย์ปรีดีโดยเฉพาะคนที่เสียสูญเสียผลประโยชน์เนี่ยตอนที่ท่านอาจารย์ปรีดีขับเคลื่อนเค้าโครงสมุดปกเหลืองเนี่ยบอกเป็นคอมมิวนิสต์ไม่ใช่ ความคิดอาจารย์ปรีดีเนี่ยคือสังคมนิยมวิทยาศาสตร์ประชาธิปไตย คล้ายๆกับประเทศสแกนดิเนเวียตอนนี้ที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจน้อย นะและเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจและประชาธิปไตยทางการเมืองมากที่สุด ไม่ได้มีเวลามาขยายความว่าสังคมนิยมวิทยาศาสตร์ประชาธิปไตยคืออะไรทั้งหมด แต่ว่าท่านสามารถไปหาอ่านได้ในเว็บไซต์ของ สถาบันปรีดีซึ่งทีมงานหลายท่านนะไม่ว่าจะเป็นคุณเจี๊ยบคุณพรไพลิน คุณอะไรชาลีฟก็ช่วยกันทำเนื้อหา ท่านไปค้นอ่านได้เลยครับครับผมก็คงจะใช้เวลาเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวท่านทูตคงจะต้องพูดอะไรหลายประเด็นที่น่าสนใจครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ